นี่เป็นคาบูผ้าปั้มครับ TL43 ครับตัวนี้ เขา พอดีมี FC หามา ปั๊มที่ใช้ ที่แบบไม่ต้องเจาะถังครับจะใช้สายน้ำมันเดิมครับตัวนี้ คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมครับก็จะมีกองครับ ตัวนี้เป็นกองมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้ก็ท่อน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะครับ การใส่ก็ไม่ยากครับนี่เราใส่ประมาณนี้ ส่วนท่อตัวนี้จะต่อเข้าไปในถังนะครับต่อเข้าที่เดิม ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ใส่คาร์บูเรเตอร์ครับ สำหรับใคร ใช้สายคันเร่งเดิมนะครับ ก็ต้องหมุนคาร์บูเรเตอร์เข้ากับสายก่อนนะครับ มันจะหมุนยากครับ เพราะตัวนี้มันเป็น โค้งครับถ้าเป็นแบบสายตรง ตัวนี้ตรงเลยก็ ใส่ทีหลังได้ครับตัวนี้ แล้วก็มากะ ว่าสายคันเร่งเราเวลาเร่งสุด ประมาณไหนนะครับแล้วก็หมุนเอานะครับ เดี๋ยวใส่สายคันเร่งก่อนนะครับ ก็ใส่ง่ายๆครับก็ดัน คันเร่งลงไปแล้วก็ดึงสาย มาใส่ให้ลงร่องครับ ก็ดันสายเข้าไปครับ ก็ปล่อยโอเคประมาณนี้ ตัวนี้มันยังห่าง แล้วก็หมุนเข้าไปครับ ก็จะ ชิดเข้ามาครับ นี่ไกลเกินไปก็ประมาณนี้ครับ ใส่ตรงแบบนี้เลยได้ไหมเอ่ย มันจะหลวมนะครับ สมมติว่าใส่อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัดจะลองดูนะครับว่าจะได้ไหม ตัดตรงใกล้ๆเลยครับ ตัดตรงนี้ โอ้ยฉีกเลย ลองดูลองดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองดูครับมันจะได้ไหมเหมือนที่เราคิดไหมเอ่ย โอเค แบบนี้ก็ได้ครับโอเคเลย พอดีเลยครับ ตัดสายให้มัน เข้ามาตรงนี้แล้วก็เราก็ยัดเข้าท่อเดิมครับ โอเคแน่นเลยครับ ตัวนี้ก็ใส่ปลายสายนี่ไว้ครับ ลอยไปก่อนครับ เราจะเอาสาย ดำก็ได้ครับตัวนี้ต่อตัวนี้เป็นสายน้ำมันนะครับ ใส่ไว้ ตรงนี้เราจะไม่ต่อกลับนะครับเราจะปล่อยทิ้งเลย ตัวนี้เป็นตัวแยกน้ำมันน้ำมัน มันจะไหลทิ้งเฉพาะตอนที่เรา กดแยกครั้งแรกเท่านั้นครับเวลาใช้งานจริงตัวนี้มันจะไม่ได้ใช้งานครับ เวลาเครื่องติดแล้ว ใส่น็อตเข้าไป เกิดปัญหา นิดหน่อย เวลาเราเปิดโช้คครับมันจะติด ทดสอบว่าขอบออกเลย จะหมุนไปทางไหนเอ่ย ลองหมุนมาข้างหน้าดูครับ ลองโค้งมาข้างนี้ดู น่าจะโอเค แต่มันจะเปลืองสายน้ำมันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะโค้งมาประมาณนี้ เดี๋ยวจัดสายน้ำมันหน่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาข้างหลัง ตัวนี้ก็เป็นสายน้ำมันครับเราจะตัด ให้มันสั้นๆนะครับสายสีดำ เราจะยัด สายตัวนี้เข้าไปให้มันพอดีครับ มันก็จะแน่นพอดีเลยนะครับ หลังจากเราวัด ความยาวสายน้ำมันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะเอามาใส่ คาร์บูเรเตอร์ข้างล่างครับตอนนี้คือเราก็สายน้ำมันครับ สายน้ำมัน ขนาด3 มิลครับ สายน้ำมันทั่วไปนะครับ ที่ใช้กับคาบู เครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วก็ยัด ตรงนี้ เข้าตรงรูน้ำมันเลยนะครับ มันก็จะพอดีเลย แน่นพอดีครับประมาณนั้น เดิมแล้ว ตัวนี้เราไม่ต้องรัดรัดสายเดียวพอ ก็จะได้ประมาณนี้ หน้าตาครับผม จะลองเติมน้ำมันแล้วก็มาดู กองนะครับว่ามันไหลลงหรือเปล่านะครับ นี่น้ำมันไม่เยอะครับน้ำมันนิดเดียว ลองดู แยกน้ำมัน ก็ลงอยู่นะครับ โชค ตั้งรอบเริ่มเบาขึ้นอีกหน่อย ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว ลงเรื่อยๆ บีบ บีบทรายให้มันเต็ม บีบไล่ฟองอากาศออก ลองดึงไหม
DJ.
เคเรียบร้อย